ตลาดคนเดินนะครับ ก็จะมีสิ่งของเยอะ ขายทั่วไป คนก็มาเที่ยวเยอะกันพี่น้อง เออ น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแทนให้ดู อาหารเยอะมากพี่น้อง
อ๋ออยากดูลำไยอ่ะพ่อ พ่อ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
สั่งไม่พอหรอก
โอ้ อยากดู พ่ออยู่ข้างนอกก็ได้ไหมอ่ะ
ร้านหมูกระทะเยอะมากเลย วันนี้พามาเที่ยวงานตอนกลางคืนครับผมงานถนนคนเดินศูนย์ราชการอาคารบีนะครับพี่น้อง ของเยอะมาก
วันนี้มีลำไยพ่อ
ดูแล้ว ของเยอะมากนะพี่น้อง
นะครับลูกแรกหมายเลขแรก ลูกแรกหมายเลขแรก สองหลักสองตัวหมายเลขสิบสี่หมายเลขสิบสี่นะครับหมายเลขสิบสี่เบอร์สิบสี่นะครับเบอร์สิบสี่หมายเลขสิบสี่นะครับหมายเลขสิบสี่นะครับหมายเลขสิบสี่เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่หมายเลขสิบสี่นะครับหมายเลขสิบสี่นะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับหมายเลขสิบสี่นะ หมายเลขต่อไป
อันนี้เล่นเล่นได้ไหม
หลักเดียวตัวเดียวหมายเลขเก้าหมายเลขเก้านะครับหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าเบอร์เก้าเบอร์เก้าหมายเลขเก้านะครับหมายเลขเก้านะครับ
ให้เล่นในนี้ เล่นเป็นหรือเปล่า เดี๋ยวพ่อจะเล่นเอง
หมายเลขเก้าเบอร์เก้าเบอร์เก้าหมายเลขเก้านะครับหมายเลขเก้านะครับหมายเลขเก้าเบอร์เก้าเบอร์เก้าหมายเลขเก้านะครับ
เอาป่ะ เล่นหรือเปล่า
หมายเลขต่อไป
เล่นเล่นไม่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อสอน
หลักเดียวตัวเดียวหมายเลขสี่
มองหาโชค
หมายเลขสี่นะครับหมายเลขสี่
ซื้อสิบบาทเราให้สามเบอร์
หมายเลขสี่เบอร์สี่เบอร์สี่หมายเลขสี่นะครับหมายเลขสี่นะครับ
ซื้อสิบบาทเราให้สามเบอร์แต่ถ้ายี่สิบบาทเราให้ไปเลยแปดเบอร์
หมายเลขสี่เบอร์สี่ เบอร์สี่หมายเลขสี่นะครับหมายเลขสี่นะครับ
ยี่สิบบาทแปดเบอร์เอาไปเลย
หมายเลขต่อไปสองสองตัวหมายเลข
เนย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 มาดิ
ยี่สิบเก้า
เนย
หมายเลขยี่สิบเก้านะครับหมายเลขยี่สิบเก้า
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่า
นี่
หมายเลข
ทางใน
เดี๋ยว
ยี่สิบเก้า
ชีวิตประจำ
พ่อ
เบอร์ยี่สิบเก้านะครับเบอร์ยี่สิบเก้าหมายเลขยี่สิบเก้านะครับหมายเลขยี่สิบเก้า
วันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอา ย่ำเท้าจ้า
เบอร์ยี่สิบ
เปิด
ได้
รู้ไหมผม
นะครับ
ก็เปิดดีค่ะสลากทองพา
กำลัง หมายเลขยี่สิบเก้า
อ่านี่
โชคสลากทองพาโชคสลากทองพาโชคสามเบอร์สิบบาท
อันนี้พ่อนะ
หมายเลขต่อไปสองหลักสองตัวหมายเลข
สามเบอร์สิบบาทแปดเบอร์ยี่สิบแปดเบอร์ยี่สิบบาท
สิบสาม หมายเลขสิบสามนะครับหมายเลขสิบสาม
สี่ช่องเป็นสินค้าโอท็อปจากอำเภอโพธาราม
ได้นะครับมาแต่กี่ดอกก็ได้มีรางวัลทุกดอกเลย
หมายเลขสิบสาม
จังหวัดราชบุรี
สี่
เชิญแวะกันก่อนเชิญแวะกันก่อนค่ะ
สิบสี่ ยี่สิบเก้า ครับแล้วก็บิงโก
ตุ๊กตาของเรามีทั้งตุ๊กตาคิตตี้ โดเรมอนหมีพูห์มิกกี้เมาส์หมีญี่ปุ่น
มีคนเดียวบิงไปเดียวแจกตัวใหญ่เลือกได้ทั้งร้านนะครับแจกตัวใหญ่เลือกได้ทั้งร้าน
และอีกหลายชนิด มีให้ท่านเลือกกันอย่างจุใจ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเข้ามาจับสลากทองพาโชค
รอบแน่นอนครับ
ซื้อสิบบาทเราให้สามเบอร์ ซื้อสิบบาทเราให้สามเบอร์
แปดสิบ ใบหก
แต่ถ้ายี่สิบบาทเราให้ไปเลยแปดเบอร์ ยี่สิบบาทแปดเบอร์เอาไปเลย
มีคนเดียวบิงไปเดียวแจกตัวใหญ่เลือกได้นะครับแจกตัวใหญ่เลือกได้ทั้งร้านห้าใบสี่สิบห้าใบสี่สิบ ห้าใบสี่สิบห้าใบสี่สิบใบหกสิบบาท
สลากทองพาโชคสลากทองพา
เลือกได้
ได้เลือกได้นะครับดอกกับตัวเลยจ้ะแต่กี่ดอกก็ได้
โชค สลากทองพาโชค
ห้าใบ
มีรางวัล
สามเบอร์สิบบาทสามเบอร์สิบบาทแปดเบอร์ยี่สิบแปดเบอร์ยี่สิบบาทเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับเรา
ห้าใบ เดียวไป เลือกได้
เรามีตุ๊กตาตัวยักษ์ยักษ์ตัวยักษ์ตัวใหญ่
ห้าใบ ห้าใบ
นำมาแจกให้กับท่าน
สิบใบหกสิบบาท
ตุ๊กตาของเราเป็นสินค้าเกรด เอ เป็นสินค้าโอท็อปจากจังหวัดราชบุรี เป็นสินค้าโอท็อปจากอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี เชิญแวะกันก่อน เชิญแวะกันก่อนค่ะ ตุ๊กตาของเรามีทั้งตุ๊กตาคิตตี้ โดเรมอนหมีพูห์มิกกี้เมาส์ หมีญี่ปุ่น และอีกหลายๆชนิด มีให้ท่านเลือกกันอย่างจุใจ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเข้ามาจับฉลากทองพาโชค ซื้อสิบบาทเราให้สามเบอร์ ซื้อสิบบาทเราให้สามเบอร์ แต่ถ้ายี่สิบบาทเราให้ไปเลยแปดเบอร์ ยี่สิบบาทแปดเบอร์ เอาไปเลย
กินก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บลูกแรกหมายเลขแรก
สลากทองพาโชคพอเลยมั้ง
สองหลักสองตัวหมายเลขสิบเอ็ด
นี่นี่นี่
หมายเลขสิบเอ็ดนะครับหมายเลขสิบเอ็ด
โชคขี้เกียจถ่ายแล้วเร็ว
หมายเลขสิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดหมายเลขสิบเอ็ดนะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ
สามเบอร์สิบบาทสามเบอร์สิบบาทแปดเบอร์ยี่สิบแปด
หมายเลขสิบเอ็ด
ได้เลือกได้
เบอร์
เบอร์
ครับดอก
ยี่สิบ
สิบเอ็ด
ละตัวเลยจากแต่
บาท
เบอร์สิบเอ็ด
กี่ดอกก็ได้
เสี่ยงโชคเสี่ยง
หมายเลข
มีรางวัล
ดวง
สิบเอ็ด
ทุกดอก
กับเรา
หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ
เรามีตุ๊กตาตัวยักษ์ยักษ์ตัวยักษ์ตัวใหญ่
จะปาแต่กี่ดอกก็ได้ได้รางวัลทุกดอกเลยจากผู้หญิง
นำมาแจกให้
หมายเลขต่อไป
สแกนคิวไม่ถือเป็น
กับท่าน
สองหลักสองตัวหมายเลข
ตุ๊กตาของเราเป็นสินค้าเกรดเอ
สแกนไม่ไกลเลย
หมายเลขสิบนะครับหมายเลขสิบ
เป็นสินค้าโอท็อปจากจังหวัดราชบุรี
หมายเลขสิบเบอร์สิบเบอร์สิบหมายเลขสิบนะครับหมายเลขสิบนะครับหมายเลขสิบเบอร์สิบ
เป็นสินค้าโอท็อปจากอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
เบอร์สิบหมายเลขสิบนะครับหมายเลขสิบนะครับเดียวหมายเลขแปด
เชิญแวะกันก่อนเชิญแวะและอีกหลายๆชนิด
หมายเลขแปดนะครับหมายเลขแปด
มีให้ท่านเลือกกันอย่างจุใจ
หมายเลขแปดเบอร์แปดเบอร์แปดหมายเลขแปดนะครับหมายเลขแปดนะครับหมายเลขแปดเบอร์แปด
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญเข้ามาจับฉลากทองพาโชค ซื้อสิบบาทเราให้สามเบอร์
เบอร์แปดหมายเลขแปดนะครับหมายเลขแปดนะครับหมายเลขแปด
ซื้อสิบบาทเราให้สามเบอร์
หมายเลขต่อไป
แต่ถ้ายี่สิบบาทเราให้ไปเลยแปดเบอร์
หลักเดียวตัวเดียวหมายเลขห้า
ยี่สิบบาทแปดเบอร์เอาไปเลย
หมายเลขห้านะครับหมายเลขห้าหมายเลขห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้าหมายเลขห้านะครับหมายเลขห้านะครับหมายเลขห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้าหมายเลขห้าติดได้ได้
มีตุ๊กตาตัวยักษ์ยักษ์ตัวยักษ์ตัวใหญ่นำมาแจกให้กับท่าน
ได้นะครับ แต่กี่ดอกก็ได้
ตุ๊กตาของเราเป็นสินค้าเกรดเอ
มีรางวัลทุกดอกจะแต่กี่ดอก
แนวนอนนะครับหมายเลข
เป็นสินค้า
ก็ได้ได้รางวัล
สิบเอ็ด
โอท็อปจากจังหวัด
ทุกดอก
สี่
ราชบุรี
สิบสาม
เป็นสินค้าโอท็อปจากอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
แปดถูกต้องนะครับ แล้วก็บิงโก
เชิญแวะกันก่อน เชิญแวะกันก่อนค่ะ
บินคนเดียวบินไปเดียวแจกตัวใหญ่เลือกได้ทั้งร้านนะครับ
ของเรา
แจกตัวใหญ่เลือกได้ทั้งร้านเลยนะครับห้าใบสี่สิบนะครับห้าใบสี่สิบสิบใบหกสิบบาทนะครับ
เชิญ ซื้อสามเบอร์ ยี่สิบบาทเราให้สามเบอร์ แต่จะยี่สิบบาทเราให้ไปเลย
ตัวน้อยๆบินง่ายๆนะ
โอ้ยเร็วๆดี
แปด
ครับห้าใบ
พ่อ
เบอร์
สี่สิบสิบใบหกสิบบาทนะครับ
ยี่สิบบาทแปดเบอร์เอาไปเลย
หมดแล้วยี่สิบบาท
บินคนเดียวบินไปเดียวแจกตัวใหญ่นะครับแจกตัวใหญ่เลือกได้ทั้งร้านนะครับบินไปเดียวแจกตัวใหญ่นะครับแจกตัวใหญ่เลือกได้ทั้งร้าน
ได้โอเคแค่นี้แหละพี่น้อง กลับตั้งหลายเบอร์ไม่ได้สักตัวเลย
ฉลากทองพาโชคฉลากทองพา
ห้าใบสี่สิบ
แปดเบอร์ไม่ได้สัก
โชค
ห้าใบ
ฉลากทองพาโชค
ตัวเลยโอเคแค่นี้แหละพี่น้อง
ลูกละตัวนะครับลูกละตัว
เบาๆเด็กๆเอาเบาๆ
ปลาไม่ปักได้ทุกตัวนะลูกตัวตัวละลูกค่ะปลาไม่ปักตัว
เบาๆไงผมบอกแล้วอยากมาไม่หนึ่งพี่เห็นไหมได้เลยนะเบาๆพี่ อ่ามาเบาๆแล้วตักมือเอา อ่า ด้านหลังได้ไหมครับยี่สิบบาทพี่แต่ตัวใหญ่
ดูใหม่แล้วพี่ดูใหม่ดูใหม่พร้อมครับ
อ่าวันนี้ออกไปนี่นะเอาสิบตัว
ปั๊บ
เห็นไหมถูก
โอ้โห แสดงว่าเป็นคนความแม่นเนี่ยได้ความสูงอย่างเดียวเลย
ออกไหมล่ะ
ไป
ทำทำไมก็ได้
ปลอบใจให้แม่ต้องอยู่
นะ
ไม่เอาไม่เข้า อยากเข้าไปอ่ะพ่อ ไม่มีลำไย
จังหวัดนะ
ตรงนี้มีลำไยด้วยตรงเนี้ยอยากเข้าไปดูอ่ะ เนี่ยลำไยน่ะ
พยายามยังไม่ออกนะ